กันเนี่ยสองคนเนี้ย
เอาเอาเอาลิควิดออกกูนายมาตรงตัวหนุนบ้างดิ
เกี่ยวตรงนี้หรอกให้มันไม่ดูสกปรก
เศษสามล้านส่วน
น้ำยังติดแน่นมาก
เพราะมันนานอ่ะ
แน่นมาก
มันนานอะมันนาน
ฉีดได้แล้ว ตัวแล้วที่
มันหลุดเหรอ
เชียร์แม่งก็ดี เอาตัวนี้
ไปนั่งที่ค่ะ ไม่ต้องดูหรอก อ่านั่งที่เรียบร้อยหรือยัง
เอาปอขูดออกออก
ไม่ต้องขูดลูก
มาสกปรกตรงโต๊ะเพื่อนกู
อ่ะ คราวนี้ดูตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามเมื่อกี้ที่ที่ขนุนทำ
ที่นอนขนุนท
ที่น้องขนุนทำน้องขนุนทำก็คือมันเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมลูกเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนสิบ ห้าส่วนบวกสิบห้าแต่คราวนี้ตัวส่วนมันเป็นไงกัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
นาทีอยู่ใส่แมส
เราก็เลยทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการเอาส่วนห้าไปคูณกับ
สาม
สามได้เป็นเศษสามส่วนอะไรเหมือนกัน
สิบห้า
สิบห้าเสร็จแล้วเอาทั้งสองมาบวกกันได้เป็นเศษหกส่วน
หก สิบห้า
สิบห้าพอเป็นเศษหกส่วนสิบห้าแล้วคราวนี้เรารู้ว่าในแม่สามสามารถตัดทอน
อันนี้ได้
ของน้องใครเอ่ย
ร้องเพลงร้องเพลง
น้องเพลงที่ดารัตใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ใส่เลขใส่ของแม่ที่สามแล้วก็เอาอันที่ เอา แม่ ไม่เขียนยัง
นาย
อะไร
มีอะไรให้ทำถอดแมสมา ฉีดสเปรย์ใส่ มึงลองเอาใส่แล้วมึงจะเมา ลองดู
ตอนนั้นกูกินกับกูกินแอลกอฮอล์จำได้ไหม
มันจะโคตรเย็น
เหี้ยกิน
ห้องนี้ไม่มีนาฬิกา
เราเล่าไป
หนุน
โอ้นมมันใหญ่เหรอใหญ่กว่าหนูอีกนี่ค่ะ
อย่าพูด ดูดิ
เฮ้ยปีกไก่ทอด
เมื่อไหร่จะ ไก่ทอด
โอ้ยฉันอยากกินนมฉันหมดกล่องเลย
ไส้กรอกไส้กรอกโบโดน่าทาโต้
นั่งไหนได้หนน หมดแรงแล้วเขียนงานถูก
มา มาใหม่มา มา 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 มา
โอ้เบิ้งมันขอให้นี่ก่อนได้ไหม โจซิโน
มันคล่องกันแหละ
แบบนั้น
ไม่เอา
มือมันใหญ่อ่ะมือมันใหญ่อ่ะ
มาอีกข้างหนึ่ง
ไหนขอหน่อย
เขาก็เพี้ยน
ไอ้เรื่องนี้ได้เพราะไอ้หนูมันบางอ่ะไอ้หนูเนี่ย แขนหนูไม่ใหญ่อ่ะ ข้อศอกมันไม่เท่ากันอ่ะ ไอ้หนูก่อนไอ้หนูก่อนนะ
มันถนัดจากอะไรแต่ทุกคน
หนู หนู ไอ้หนูเห
ไม่
หนึ่งสองสาม โจซิโน มึงไม่ไปมึง
เฮ้ยเขียนไอ้นายหักก่อนพอดี เฮ้ยเอาไป
ไม่โทษกูกูก็ไม่โทษแล้วกูก็โทษมึง
เฮ้ยอย่า เฮงมาดิ
เก่งพอลองหน่อยดิ กินมือหนักแค่ไหน
อ่อนไม่ถนัดอ่อนอ่ะ
ไอ้มันมือหนักก็จริงแต่มันไม่สามารถโค่นเราได้แขนเราบาง
มันก็บาง
มันโค่นได้
แต่แต่มันอ่อนแรง มันหนา ทำด้วยกันข้ออะไร
เออกูชอบ กูชอบ นิ้วค่อยกลัวโคตร
ต้องเอานิ้วกลางงัดดิเอามาดีกว่าดีกว่า
นี่กองกูก็แข็งแรง แข็งแรงทุกข่าวแข็งแรง มึงแพ้แน่ กูอ่อนแรงอ่ะแบบอ่อนแรงถูกปะ
เหมือนนิ้วอ่ะตอนเนี้ยเหมือนนิ้วกลาง
นิ้วกูไม่ติดนิ้วกูเหมือนกัน
คุณครูครับหนุ่งหนิงลูกอดกับพี่ครับ
เขากำลังคุยกันอยู่โว้ย
เสร็จยัง
ส่งได้เคกว่าเดิมพวก
ขออนุญาตไปห้องน้ำครับ
อ่ะเพื่อนไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเรามาเรียนต่อเนี่ยนะ
โอ้ยเก็บแม่ เก็บเลยหนอน
อ่ะอันนี้อธิบายต่อก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มีเพื่อนฟังอยู่ อันนี้ก็เราก็เลยเอาแม่สามมาตัดสามคูณสองได้หกเห็นไหม เราก็ตัดเหลือแค่ สองต่อไปสามคูณอะไรได้สิบห้า สามคูณ ห้า ได้สิบห้าดังนั้นก็เลยเหลือแค่สองกับ ห้าก็เลยคำตอบของเราก็คือเศษสองส่วนห้าอ่ะคราวนี้ใครยังจดตัวอย่างหนึ่งสองสามไม่เสร็จจด ให้เวลาจด
หนึ่งวิ
อ่า หนึ่งเศษเราใครเนี่ย
ผมครับพวก
เนี่ยเมื่อกี้ใครทำของคะแนนกระดอน
นายก็ครูนายก็แบบ
ไม่ครูผมไม่ได้ผ่านผมเดินชนนะครู
หมดแล้ว ไม่มีอะไรทำเลย
เราสะดวกไหม
จะพูดทำไม ครูไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่ต้องพูด ชิ มึงจะอะไรกัน มันทั้งเลย
ไอ้นายมันมันเคยมีผู้หญิงแล้วมันก็ปูดแล้วก็มีน้ำสีขาว แล้วมันก็ดูดที่ที่ที่ดูด อันนั้นอยู่ที่
แบบฝึกหัด อุ้ย สิ่งที่นักเรียนรอคอยไม่ใช่แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดใบหน้า
เออไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
เปิดไปหน้าที่สามสิบสอง
ปอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรับตัวอย่างที่สามนะผมเพิ่งมาอยู่
อ่าเพิ่งตัวอย่างที่สาม
ไม่เอานะ
เปิด
เปิดหน้ายี่สิบล้าน
เลย
เปิด
หนังสือหนังสือ
เปิด อ่าที่สามสิบสอง
หนังสือโดนโก้เธอ
วงเล็บ หนังสือ
อ่ะหน้าที่สามสิบสองจากหนังสือ กิจกรรมฝึกทักษะ
เอ้ยไม่อยากเรียนเลยกู ครูไม่ให้แบบฝึกหัดได้ไหม
ทำข้อหนึ่ง
อืม
ข้อหนึ่งใหญ่
ข้อหนึ่งใหญ่
ผมไม่ได้เอามา
ข้อหนึ่งใหญ่
ข้อหนึ่งใหญ่ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วกู
ข้อหนึ่งใหญ่ทำข้อ
สองเล็ก นายครูคะต้องทำลงในสมุดเหรอครู หรือว่าหนังสือ
ใช่ ในสมุด
ข้อหนึ่งใหญ่ทำข้อข้อไหน
เอาข้อสามกับข้อสองมาพอ
ทำข้อ ข้อหนึ่งกับข้อ
สอง
ข้อสาม
ข้อสาม
ทำเลยได หนังสือเรียนอ่ะ
ทำเลยเอามาให้ผมดู
มีให้
เอ้ย
ไม่
อ่ะ เดี๋ยวครูจดให้อันนี้เสร็จแล้วเนาะตัวอย่างนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
ครับ
ใครยัง ทำไมยังอ่ะ หนูเพิ่งถึงไหนเอง เนี่ยหนูไม่จดอ่ะใช่ไหม เออ
ครูผมนั่งข้างหนุนแม่ครูผมดูสมุด
อ่ะเดี๋ยวครูจดบนกระดานให้ข้อหนึ่งอยากขอดูหนังสือหน่อยไหนขนุน
เดี๋ยวครูจดบนกระดานให้แล้วก็ข้อหนึ่งกับสามเล็ก
ข้อหนึ่งยายอ่ะ ใหญ่มาก
เขียนเลยหนุน
เขียนไม่เป็นอ่ะเขียนไม่เป็นอ่ะ
ก็เขียนข้อหนึ่งก่อนแล้วก็เขียนนี่ไงตาม
เติมเศษส่วนอ่ะ
หนุน
เขียนหนึ่งจุดแล้วก็เติมเศษส่วน
เติมเศษส่วนใน ช่องว่างให้ถูกต้อง
หนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เล่นผิด
เศษสามส่วนสี่บวกกับเศษห้าส่วนแปดเท่ากับช่องว่างเขาหายไปใช่ไหมลูก
อ่า
บวกด้วยอะไรลูกเศษห้าส่วนแปด แค่นี้พอแล้วหนูก็แสดงที่ทำมามันต้องเติมอะไรลงไปเนี่ย
เศษ
เศษอะไร
ส่วนครับ
อันนี้มันมีเศษห้าส่วนแปดแล้วอันนี้มีไหม
นี่
แต่อะไรหายไป
สาม เศษสามส่วนสี่
อะไรหายไป เศษสามส่วน
สี่
อ่ะข้อสองเสร็จแล้วก็นักเรียนก็แสดงวิ
ทีทาอะอะอัมอะอัมอะอัม ขอเล่นเพลง
เติมเศษส่วนใน ถูกต้อง ครูห้องครูมีนมไหมครูผมขอนมแล้วกล่องหนึ่งครู
ค่ะ ครับ
สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
เฮ้ย
อาคารห้าเลยลูก
ครูครับ
ใต้ใต้ถุนอาคารที่เดิมเลยลูก แล้วก็ มีงานไปงานก็มาส่ง
ส่วน เออ เองก็ใส่ว่าไหน
อ่ะส่วนข้อสามเศษสามส่วนสิบบวกเศษสี่ส่วนห้าเท่ากับเศษสามส่วนสิบบวกอะไร
บวกหนึ่ง
อะไรที่หายไป
ไม่รู้ครูอะ
เศษอะไรหายไป
ไม่รู้ครับครูผมยังไม่ได้ทำเลยครับ
เศษสี่ส่วนห้า
เศษสี่ส่วนห้าที่หายไปอ่ะนักเรียนก็
แล้วก็ใส่นะครู
ฮะ
แล้วก็ไปใส่ในช่อง
ก็ไปใส่ตรงนี้แล้วก็แสดงวิธีทำตาม ตัวอย่างงงไหม
ทำไมต้องทำวิธีทำด้วยครู
ครูลองทำให้ดูหน่อยนะครู
กูทำข้อหนึ่งให้ดูหน่อยสิ ทำอีกแล้ว
ทำให้ดูอีกแล้ว
แล้วครูทำแล้วครูจะเจริญครู
ความเจริญมาถึงแล้ว
แล้วครูก็จะมีความสุขที่ได้สอนนักเรียน
ตรงไหนเนี่ย
ทุกตรงเลยครู
อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ หนึ่งข้อข้อสอง อ่ะดูดูนักเรียนงงใช่ไหม
เอาครูบอกข้อสองโอเคทั้งหนึ่งและสองเลยครู
อ่ะ อ่ะดูตัวอย่าง
ไอ้
ข้อสองตัวอย่างข้อสอง ข้อสองโจทย์ว่าไง
จดว่าไงไม่รู้ผมไม่มีสมุดครับ
เศษห้าข้อสองเศษห้าส่วนสิบสองบวกกับเศษหนึ่งส่วน
เขาไม่ได้เปิดนี่อยู่หนน
หก เท่ากับ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด อ่ะหนนมีของเปิดอยู่แล้ว
เท่ากับ เศษห้า
ดูไหม
ส่วนสิบสอง
นะ
บวกช่องว่างใช่ไหมลูก อ่ะอันนี้คือข้อสองใช่ไหมข้อสองเป็นแบบนี้ใช่ไหม เศษห้าส่วนสิบสองบวกเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับเศษห้าส่วนสิบสองบวกช่องว่างในช่องว่างที่มันหายไปคือเลขอะไร อะไรหายไปมันบวกกันอยู่แต่อะไรหายไป อันนี้มันเหมือนกันไหม
มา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 เหมือน
เหมือนกันแสดงว่าตรงนี้มันก็ต้องเหมือน
เศษหนึ่งส่วนหก
กันกันกัน
แสดงว่าในช่องว่างคือเศษ
หนึ่งส่วนหกแล้วก็ทำอันนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมครู
หนึ่งส่วน
ในช่องว่างก็คือเศษหนึ่งส่วนหกดังนั้น
แล้วก็ทำแบบนี้
เสร็จแล้วเราก็มาทำอะไรทำแบบตัวอย่างเศษห้าส่วนสิบสองบวกเศษหนึ่งส่วนหกหกคูณอะไรแล้วได้สิบสอง
เออ
ท่องแม่หก
หกหนึ่งหกหกสองสิบสอง
คูณสอง
หกสองสิบสองแสดงว่าคูณอะไรลูก
สอง
สอง
คูณทั้งเศษและ
ส่วนส่วน
ส่วน ข้างหน้าเป็นไงลากออกมาเหมือนเดิมเศษห้าส่วนสิบสองบวกหนึ่งคูณสองเป็น
สอง
สอง
อ่ะ
หกคูณสองเป็น
สิบสอง
สิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ห้าบวกสองเป็น
เท่ากับห้าบวกสอง
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสิบสอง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 
เศษเจ็ดส่วนสอง
กูอะไรกู
เศษเจ็ดส่วน
ไปแล้ว
สอง
สิบสองเสร็จแล้วแค่นี้เอง
โอเค
ครูคนหนึ่งอ่ะ
ทำเอง
เอาข้อหนึ่งกับข้อสามมาทำเอง
อ้าวมีกี่ข้อกันแน่
มี
มี
สองข้อ
สองข้อนั้นไงบนกระดานน่ะเห็นไหมน่ะ แล้วอันนี้ครูทำข้อสอง
แล้วเราจะจดทันเพื่อนไหมล่ะ
อันนั้นคือข้อหนึ่งกับข้อสามแต่ครูเขียนสอง
นั่นแหละ
อ่ะให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะหน้าที่เท่าไหร่นะ
สามสิบสอง
สามสิบสองทำข้อหนึ่งใหญ่ทำข้ออะไรข้อหนึ่งกับข้อ
สอง
สาม
สาม
แล้วก็แสดงตัวอย่างตาม
วิธีทำ
วิธีทำไอ้แสดงตามตัวอย่างแสดงวิธีทำตามตัวอย่าง คุณขนุนนี่พาครูพูดมั่วแล้ว ให้นักเรียนแสดงวิธีทำตามตัวอย่าง ในข้อสองได้เลย
รับทราบปฏิบัติไหมนักเรียน
อ่ะ รับทราบปฏิบัติเลยเหรออ่ะให้นักเรียนทางบ้านทำแบบฝึกหัดไอ้แบบฝึกทักษะเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะขอหยุด stream ก่อนเนาะให้เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัด
นักเรียนทั้งหมดยืนตรงทำความเคารพ
ยังยัง
สวัสดีครับคุณครู
ขอบคุณครับ
อ่า
เอาก็สวัสดีก็เรียนตอนบ่ายไง
เออ ไปไป
อยากจะ
สาม สี
ครูจบแบบ
่
ทำ
นี้ใช่ไหม
ทำกิจกรรมอะไรนะ
สี่
อ้าว
อ้ายปวดหัวกับครูมากเลย
กิจกรรม ฝึก ฝึกทักษะ
ฝึกทักษะข้อสี่
วิธีทำ นายทำยังไงอ่ะตัว
เอามึงก็มึงก็เคยทำ
ไม่เคยหนูไม่เคยทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนแป๊บหนึ่งใจเย็นๆหนน
เอาเท่ากับใช่ไหม เอาครูโทรศัพท์มา
ครูมีนมสักกล่องหนึ่งไหมครูผมหิวข้าวมาก
ทำไมมันดังในนี้
หนนเดี๋ยวสอนแป๊บนึงขอเขียนโจทย์ก่อน
ไม่ต้องเขียนหรอกมาสอนเลย อ่าอันแรกใช่ไหม เลขใช่ไหมใช่ไหม
หนนหันหลังมาเนี่ยหนน
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
หนน
กูก็สองกูเขียนโจทย์ผิดนะนี่
หนน
ผิดตรงไหน
ไม่เห็นผิดเลยหนุนหันมานี่
ขนุนนะมั่วแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น
หันมานี่หนุน หันมาอ่ะ มึงเอามึงเอาสมุดมาด้วยจะได้เขียนเลย
แล้วก็ไม่ต้องเขียนเลย
มึงเขียนนี่ยัง เขียนแล้วโอเคเขียนแล้ว ไอ้หนวนทำไมเลขสามมันตกมาอยู่ตรงนี้ต้องยื่นมาอยู่ตรงนี้แบบไอ้พวกนี้ ไอ้
เออช่างมัน
เออช่างมัน แป๊บนึงกูขอเขียนก่อน
แล้วก็ แล้วก็กูจะทำอะไรต่อ หนูไม่เข้าใจ
หนูไม่เข้าใจแป๊บนึงเขียนวิธีทำยัง
รู้แล้ว
หนูไม่ต้องหันไปหลัง
รู้แล้ว หนูรู้แล้ว
ดูแล้วที่มั่ว
สวัสดีครับ ปิ๊ง เขียนที่สอง เฮ้ยหนูมีลายมือเอวอะ
อะไรกี้อะไรกี้หอยเนาะ
มีอะไรนะ อะไรผิดอะไร ผิดผิด
ขีดตรงฮักกี้แล้วที่ห้อยนะ เพนได้แค่เพื่อน
เป็นได้แค่พี่น้อง
Pen pencil เพนได้แค่เพื่อน
เอา แล้วก็เอามา หนึ่ง
ฉันจะเป็นใจเกเรให้ได้
ห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปดห้าส่วนแปดแล้วก็
อ่ะวิธีทำเริ่มได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอ๋ออ๋อ อะไรคูณได้สี่ใช่ไหมแปดอะไรคูณได้สี่วะ
มึงหันไปดิกูบอกเอง
อ้า
วิธีทำมึงมาดูตัวเนี่ยหันมาเขียนไหนกูขอดูของมึงหน่อยมึงเขียนถูกไหม
อยากเอาไป เนี่ย
วิธีทำ
กินกระบะด้วย
มึงเขียนได้แค่นี้เลยใช่ไหมมึง
ประมาณ
นี่มึงเขียนกูหนึ่งกูเขียนอะไรต่อ แป๊บนึงกูขอลอกเปิดก่อน สาม สี่ ห้า เออแปด โอเค ทำไมมันกลับหัวกลับหางอย่างนี้วะอ๋อกลับ
ไม่มี
แล้วมึงก็แป๊บนึงดูบนกระดานก่อน แป๊บ
มา
แล้วมึงก็เขียน
อะไรอะไรอะไร
มึงก็เขียน
เอา
เขียนตามมาไอ้หนน
และอีกไง
หนน
วายไม่ได้แดกกูหรอกเพื่อนนะ
เขียนตามกูเนี่ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
สี่บวกเท่าไหร่ถึงได้แปดสี่บวกหนึ่งไงหนน
เอาของมึงไปเนี่ย เอาอย่าโยนเดี๋ยว
ไอ้หนนสี่บวกแปดมึงฟังกูไหมเนี่ย
ฟัง
มึงก็เขียนสิ
เอายังไงต่อ
เขียนเขียนสาม เขียนสามกี่สี่ ตรงเนี้ยกลับเนี่ย กูเขียนให้มึงแทนไหมเนี่ย ไอเด็กเปรต เพนเพนสิเพนได้
ผมไม่รู้จัก ไม่ได้บอก จากเพราะมันหมดนะ พวกนั้นเป็นสีฟ้า ทำเป็นตัวอะไรฟ้า วันเป็นตัวอะไร ขาวคง
เออมึงเขียนตาม
ติดหนูปะ
เตะฟรีได้เลย
เตะก่อน
กูจะเตะมึงทำเพื่อนกูอ่ะ มึงก็ไม่ชนะวีไหมกูเล่นกับไอ้หนูน่ะมึงทำอะไรเพื่อนกู
ไปตัดผมไปหมด
เนี่ยแม่งกระโดดเข้าไปในความเลย
เอ็งติดหลังกูอยากรู้เตะ เอ็งเอาติดหลังมึงหนุนดิ
แล้วมึงใจเย็น
เออแล้วกูจะไปห้องสอบ แล้วกูก็จะ
ๆไม่ไอ้หนูมึงจำได้ไหมเล่นอาวีแม่งทำเบี้ย กระโดดเข้าไปในความ
เคยฟัง
เคยฟังข้ามขี้แต่
เอ็งทำให้หนุนหน่อยเด็ก
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งเองเขียนสองตัวนี้ก่อน อันนี้ไหม กูบอกสี่เท่าไหร่บวกได้แปดสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดใส่สอง
อ้าวไม่ติดอ่ะ
ใส่สองทั้งสองอันเลย แล้วก็
ก็เอาห้าคูณ
แล้วก็จะบวกได้เท่าไหร่
ไม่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 
สามคูณสอง สามหนึ่งสามสามสองหก
สามสามแปด สามสี่สิบห้า
หกมึงก็ แล้วมึงก็ใส่
สามสี่สิบเก้า
ใส่หก ใส่หก ใส่หกเพราะมึงจะบวกแล้วมึงจะใส่เดียวมาแล้ว กูปวดหัวกับมึงจริงๆดิ
เมื่อกี้เองเองดูแอลกอฮอล์
อันนี้อันนี้เขียนหกตรงนี้เขียนหก
แล้วก็
เขียนหกขีด แปด
เอ้าเองเหรอไม่ใช่ของเองเหรอ
เขียนแปดแล้วก็บวก บวก
บวกห้า
ห้า สี่แปด
ที่ตัดกันไกลไหมกูไปเอากันไกลมาเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วก็อันนี้
เท่ากับ
เท่ากับ
หกบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดไปสิบเอ็ด
ไม่เจ็บเลยนะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็ใส่แปด
ร้อยสิบ
แล้วก็เท่ากับอีกเท่ากับอีกด้านล่างใส่แปด
เดี๋ยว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 เจ็บไหมเนี่ยมันไม่เจ็บเนี่ยมันไม่เจ็บอันนี้มันไม่เจ็บเนี่ยตีให้ดูอะไร
โอ้ยกูจะต่อยหน้าเลยอ่ะ เพื่อนเขากำลังทำงานกันอยู่มึงอะ
อะไรเนี่ยเขา ไอ้หนิงไม่ได้ทำเองสักหน่อยเออ
เพื่อนเขากำลังเรียนกันอยู่
เองไม่เรียนอ่ะหนูเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอหลังพ่อ อืมเขาไปทำที่บ้าน
เร็ว
ทำเลยไม่ทำหรอกกูไม่ได้บังคับ
แล้วก็ มึงไปดูก่อน
เองไม่ได้เป็นผู้ปกครอง
แป๊บนึงเดี๋ยวมึงเขียนตอบ
เออ
แป๊บนึง เออมึงเขียนมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงข้อไหนมี ข้อไหนมีสิบเอ็ดกับ
นู่นกูควรไปจากไอ้คนมากกว่า กูสมมติเฉยๆกูเปรียบเทียบเฉยๆแล้วทำไมไม่ตีต่อ อ่ะแล้วทำไมเพื่อนกูเหมือนกัน
เฮ้ยครูมาแล้ว เอาเสร็จหรือยัง ยังครู เด็กครูเป็นไงบ้างยังอยู่ดีไหม
น่าจะไม่อยู่ดีแล้วล่ะ
ไม่มี
อ่ะ
ตอบเลยเหมือน
โอเค ที่บ้านสำหรับที่บ้านวันนี้ครูก็จะ ขอ
ตอบ
หยุดการ stream แล้วไลฟ์ไว้เท่านี้นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูทำไมข้อหนึ่งมันกลายเป็นสิบ